สวัสดีครับยามเช้านะครับพบกับ จ่าสุรเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดเช่นเคยครับวันนี้เราจะมา รับชมรับดูรับฟังบรรยากาศ <coughs> โดยรอบนะครับ มีบรรยากาศดีครับดู พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับผม ตัวนี้อยู่บ้านครับวันนี้ วันพักผ่อนนะครับ ก็ตื่นเช้ามามีอะไรมากครับ ดูความเรียบร้อยมาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้ แล้ววันนี้ขอเสนอพืชผัก ข้างบ้านนะครับ เอาชนิดแรกเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นใบ มะตูมครับ ทาง ภาคไหนเรียก ชื่อเหมือนกันนะครับชนิดเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมเรียกผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับบางอย่างบางชนิด นี้ คุณประโยชน์นี้ก็ ไปหาเองนะครับ ใน Google นะครับ กินผักกินใบไม้ครับ พืชผักมีประโยชน์แน่นอนครับ ไปดูแต่ละชนิด แตกต่างกันไปนะครับ พืชผักก็จะ ปลูกในสิ่งที่เราสามารถ กินได้หรือเราชอบกินนะครับ กินง่ายๆเลย มะละกอครับ โอ้นี่คือก้านอะไรนะครับก้านม่วงมะละกอก้านม่วงหรือเปล่าครับ โอ้ดกนะครับพันธุ์นี้ น่าสนใจนะครับเหมาะกับการเอาไปทำ ส้มตำไหมครับ ลูก อวบเอ็ม สมบูรณ์นะครับถ้าเป็น <coughs> สาวๆเซลล์เนี่ย พิมพ์ก็ได้ครับพิมพ์ที่ต้องการพิมพ์นิยม เก็บง่ายๆครับมะเขือ ปอกแปะกระเทาะหน้าแว่น นี่ก็ดกเหมือนกันนะครับ โหระพาครับ พืชก็ขาดไม่ได้เช่นกันครับพืชชนิดนี้ พืชผักชนิดนี้นะครับ นี่ก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศโดยรอบเสียงนกเสียง ธรรมชาตินะครับ บ้านนอกบ้านนาสุดยอดเลยครับ เสียงจิกจีจิกจันเลไรครับ อันนี้เป็นกะเพราแดงหรือเปล่าครับ ชอบบรรยากาศบ้านนอกเนี่ยครับเสียงนกเสียง สุนัขเสียงไก่ เป็นธรรมชาตินะครับ บรรยากาศบ้านๆเย็นสบายครับยามเช้า อันนี้ใบมะขามครับยอดมะขามอ่อนนี่ก็ ใส่ต้มเป็ดต้มไก่นี่ก็ อร่อยครับแซ่บครับ คือเราก็ บ้านไหนบ้านไหนก็ปลูก ผักพื้นฐานนะครับ มะละกอพริกกะเพรา โหระพา นะครับตะไคร้ใบมะกรูด นั่นคือผักติ้วครับ รู้เลยบ้านนั้นก็อยากกิน ใส่ต้มก็ได้ครับ กินกับลาบกับก้อยก็แซ่บครับ ผม อ๋อสำหรับคลิปนี้ครับก็พอประมาณนะครับ สามสี่ นาทีครับคลิปไม่ยาวเดี๋ยว ผู้รับชมอย่าน่าเบื่อก่อนนะครับ สำหรับ จบคลิปนี้ขอฝากบรรยากาศเขียวๆยามเช้านะครับขอบคุณ ผู้รับชมผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม หรือดูจ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ก็ให้ติดตามเยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมี คลิปดีๆคลิป หรือไม่ไร้สาระอันนี้ก็ว่ากันไปครับเพื่อความ สนุกของผู้รับชมรับฟังบางทีก็มีสาระบ้างครับมันก็มี ความตลกความฮานะครับ บทเพลงเสียงใดที่ ไม่สุภาพหรือกล่าวร่วง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ต้องขอสวัสดีครับพบเจอกัน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม จ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดครับ